ใช่มันน่ะ
วันนี้เราจะทำต้มยำ ใส่กุ้งและก็หมูด้วย หมูสามชั้นเหลือจากชาบู แล้วก็ กุ้งสด ใส่เห็ดด้วย เห็ดชิโมจิกับเห็ดหิมะ แล้วก็ผ่าเครื่องต้มยำ
นี่บ่
วันนี้ทำน้ำข้น
เฮ็ดใส่นี่บ่เฮ็ด
ทำน้ำข้น มีนมข้นด้วย นมข้นจืดคาร์เนชั่น เอา เยอะเกินไปแล้วพอแล้ว พอแล้ว แกกินไม่หมดพอแล้ว ไม่
สิตำใส่ไหม
ปวดมันต้องปรุงเลยเพราะว่าสีดำขึ้นมาอีกอยู่ รอขึ้นเลย
เขาไม่ให้อ้วนผิดหวังแน่นอนอ้วนกินเสียเขาว่า เขาจะบ่ใส่บักนาวหลาย
วันนี้เราทำต้มยำ รวม แล้วก็ใส่ข่าตะไคร้
เอ้ยกูเลย
ใส่มะขามเปียก นั่นไงใบมะกรูดฉีกด้วย ฉีกด้วย ยังไม่ฉีก
เตรียมไว้เตรียมมันได้แบบนี้
แล้วก็ ใบมะกรูด หอมแขกกำลังจะมา <laughs> ลีลามากเลย
เขามีหมูกับกุ้งเท่านี้เองบ่
มะเขือเทศลงไป
อันนี้หั่นเอาเนาะอ้วนเนาะเพราะว่า
ใช่ ใส่พริก ผงชูรสเหรอ
อยู่ไม่ใช่
เกลือ หมดเลย
อืมผม น้อยนึง
แอบใส่น้ำตาล มะพร้าวนิดนึง
เอาที่จะได้อมๆไม่ใช่ปะ
รสดี โอ้โห เข้มข้น ไม่ใช่เข้มข้นนะ
ชิม
เจ้มจน ตามด้วย ผงนัว อันนี้ใส่ให้ดูนะ จริงๆ จะใส่เยอะกว่านี้ใช่ไหม
บอใช่ไหม อืมใช่
น้ำปลาเราต้องทิพรส
อืม มีเกลือแล้วหน่อยนึงเว้ย
ไม่เป็นไรพอแค่นี้ก่อนพอแค่นี้ก่อน
มันบ่ มีเกลือ
มาเติมได้
มีเกลือแล้วมีผงชูรสด้วยเนาะมีรสดีด้วยเนาะ
โอ้โหรสดีก็ใส่เยอะเกลือก็ใส่เยอะน้ำปลาก็ใส่เยอะ
บ่ได้หรอก กวนกันนี่
เขาแยกไว้เรียบร้อยแล้วแล้วเขาก็ไปล้างเรียบร้อยแล้ว
บ่มันจับก้อนกันนี่ครับเอาใส่เทลงเลยนี่
เหรอ
มันบ่เข้าใจบ่
เขาแยกไว้แล้วไงเขาฉีกออกหมดทุกอันแล้วมันลงไปมันก็กระจายแน่นอน อันนี้หมูของคุณเธอ หมูสามชั้นที่เหลือจากชาบู
เอาพริกมันก่อน
แค่นี้พอโขกหยาบ ใส่พริกเผาใส่เท่าไหร่ ใส่เยอะๆพริกเผานะ
นี่บักมันจะได้แดงบ่
หมู่บ้านเขาใส่ ห่อหนึ่งคุณนะ เดี๋ยวต้มสำนันนะห่อหนึ่งด้วยนะ
บ่
อืม
ยังบ่แดงอยู่
แต่อันนี้มันจะมีมันกุ้งอยู่มันน่าจะแดงมันกุ้งอยู่เพราะว่าเรามีกุ้ง
อันนั้นคือกุ้งนี่เหรอ
อันนั้นกุ้งบ่ได้แกะไงหัวมันบ่ได้ออกไง พริกเผาแล้ว คนให้เข้ากัน พริกที่เราคั่วไว้ ตามจริงเราใส่พริกอันนี้มันก็เหมือนพริกเผาแล้วนะ เนาะเรากลายเป็นใส่พริกเผาซ้ำซ้อนเนาะ ตามด้วย ปรุงปรุงปรุง โอ้โห คุณพ่อโจ ขนาดเรายังไม่ใส่เห็ดยังจะคนไม่ได้เลย ใส่เห็ดแล้ว เยอะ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 
เฮ้ยเฮ้ย
ช่างมันเถอะ ก็แค่คนล่ะ